ตัวหอมไหม อีบิ๊กกับอีกาแฟ อาบน้ำแล้วตัวหอมทั้งคู่เลยนะ นิกก็ตัวหอม หยอกกันแรงเดี๋ยวก็เจ็บอีก
นิกก็ช่วยอีบิ๊กก็มันตัวน้อยน่ะ
ตัวน้อยเป็นผู้บ่าว ตัวใหญ่เป็นผู้สาว สู้กันนะ นิกเป็นกรรมการเหรอ <laughs> เป็นดุมมันเลยเหรอ
ดีจัง
<laughs> เหรอ เป็นดุมมันเลยเหรอ ใครชนะน่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ชนะนะ พอมันกัน <laughs> มันเอาจริงเลยงานนี้ <laughs> กระโดดกัดเลย <laughs> กรรมการต้องแยกเป็นยกๆ สิ แล้วก็เอาใหม่ เผาก่อน เผาก่อนแล้วก็เอาใหม่ จับแยกก่อนแล้วก็ปล่อยใหม่ ซัว <laughs> ปล่อยใหม่ กรรมการ
If I close my eyes.